สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda HRV นะครับตัว อาร์ เอส นะครับตรงนี้จะเป็นตัวก่อนตัวใหม่นะครับเป็นอีกหนึ่งลายนะครับที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมเสมอมานะครับล้อตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถไปใส่รถ Honda ห้ารูนะครับมาตรฐานได้ทุกคันนะครับห้ารูมาตรฐานได้ทุกคันเลยนะนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor นะครับ Honda Motor นะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเจ็ด Offset อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับ Offset อยู่ที่ห้าสิบห้านะนะครับอ่าสวยงามนะครับชัดเจนนะลูกค้าท่านใดนะครับกำลังตามหาล้อตัวนี้อยู่นะครับทักมาได้นะตอนนี้เราเหลือชุดสุดท้ายแล้วในร้านนะครับหมดนี้ไม่มีแล้วนะครับล้อหายากจริงๆนะครับสนใจทักมาได้นะครับล้อเปล่าก็ขายล้อพร้อมยางก็ขายนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ